โอ้โหนี่จะตายวันตายพรุ่งนะ
ไม่เอาดิ
พี่ป้องเหน่ง
ให้กำลังใจกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเที่ยวหน้าไปคุยกันแล้ว
ทำไม
ลิฟกับออย
บ้าจริงอ่ะ
แต่ผมไม่บอกแล้วมันคงไม่เหมือนเปลี่ยนเป็นเล็บกับตีนเปลี่ยนเป็นเล็บกับตีนดีกว่า
เราเนี่ยชอบเล่นอย่างเงี้ยชอบเล่นอย่างเงี้ยจริงๆเลยนี่เจนุ่นโบ
นี่ถามจริงเขามาประกวดร้องหรือเขามาทำขวัญนาค
ทำไมเขาชุดขาวเขา
ชุดขาวไงเจ๊
พอเห็นชุดขาวแล้วผมก็อยากจะบวชทันที
ถ้าเราใส่นี่ได้ขี่คอ
แสดงว่าช่วงนี้ว่างจัด
ยิงไม่หยุดยิงไม่หยุด
เตรียมมาเป็นเข่ง
นี่คนนี้เขาเงาเสียงเขาเป็นแชมป์มาหลายคน
หลายหลายอย่าง
เป็นแชมป์ของหลายคนนะผมจะบอกวันนี้จะเป็นของใคร
นี่ตัวตัวน่ากลัว
วันนี้เป็นพี่แช่ฮะ
พี่แช่พี่แจ้
คุณเนี่ยจะเป็นแช่
ครับผม
มองดูเหมือนไก่ต๊อกเลย
เรามีคนชื่นชมว่าคุณเฮ้ยเสียงเหมือนว่ะไหม
เออ
ผมเคยจำได้เมื่อ
พูดให้เด็กๆมันกลัว
อย่ากลัวเลยนะอย่ากลัวเลยนะ
เขาบอกให้พูดคมพูดคมให้เด็ก
พูดคมเด็กมัน
คมหน่อย
สวัสดีน้อง ครับอย่างนี้ผมได้ครับ
เสียงน่ากลัวมากเสียง
พูดอะไร
เฮ้ยไม่แน่
เขาแจ้นะ
ทุกคนไม่คิดว่าเขาน่าจะเหมือนแจ้ถูกไหมแต่เดี๋ยวดูดี
ผมก็คิดเหมือนเขาครับผมก็คิดเหมือนเขาครับ
ๆชี้เก็บเสียงไว้ดิเก็บโอเคคุณกันกันจะเลือกใครจะเลือกใคร
วันนี้มาร้องพี่ออยแสงสินครับ
บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน
เนื้อเสียงเหมือนเหรอ
เนื้อเสียงมีความใกล้เคียง
กันเสียงเมื่อกี้เลย
ขึ้นจมูกเหมือนกัน
คุณพิงกี้เลือกเพลงของมาริวัน
ใช่ค่ะ
โทนเสียงเขาจะออกไปทางปูดิบอีปิปูดิบอีปิมากครับ
เราก็พูดเล่นไปพงคุณเตรียม
มารีหัวหน้ามารีหัวหน้าจัดไป
ไม่ใช่ครับไทยธนาวุฒิครับ
โอ้ยไทยธนาวุฒิไทยธนาวุฒิ
นี่นะมี
แค่พูดก็เสียงไทยนานาวุธไทยนานาวุธเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีวิตมึงอยากให้ไปซ่อมตาช่างมากน้องผมคนนี้น้องคนนี้แน่เฮ้ย
แล้ว
คนดังเกวียนคนดังเกวียน
ใช่แล้วพ่อเนี่ยนี่แม่
ผมไม่ได้มาเป็นเงาเสียงครับผมมาเสิร์ฟอาหารครับผม
ไหมไทยใช่ไหม
เป็นไหมไทยครับ
ไหมไทย
ผมว่านี่น่ากลัวสุด
แจ็คก็น่ากลัว
สำเนียงอีสาน
พิงกี้ก็น่ากลัว
นี่ไงพงไงไทยธนาวุฒิแล้วคนที่ผมอยากให้คุณจับตาดูดีๆเลยนะ
ใคร
นี่ครับโป้งเหน่ง
น่ากลัวไหมโป้งเหน่งน่ากลัวไหม
ทำไมน่ากลัวไหม
เดี๋ยวถ้าไม่น่ากลัวกูจะกัดให้ทุกคนเลย
วันนี้ออสโฟเอสพี่จะ
ทำไมเลือกออสโฟเอส
เพราะว่าแนวเสียงคล้าย
ๆโอ้ยตายตายตายโอ้ยตายตายตาย
ตายมันตายแน่ไม่ต้องห่วงหรอก
คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เฮ้ยให้เหมือน
เอาล่ะ
เป็นไงลูกน้อง
เข้าทาง
ออสโฟเอสสองหนึ่ง โอเคก่อนไปเจอเจ็ดคนเดี๋ยวดูโชว์พิเศษก่อน
โชว์ชุดพิเศษไปพบกับเดบบี้และกำปั้นบ้านสู้
ไม่บอกให้แม่มาขอ ไอ้รอก็รอรอฉันจนอ่อนใจ
ศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาทีที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก